คุณเคยมีเพื่อนที่ต่างทำไรก็ประสบความสำเร็จไหม ฉันควรจะยินดีกับเธอ แต่สิ่งที่ฉันทำกลับมองเธอจากไปต่อหน้าต่อตา Yellowface วรรณกรรมสลับหน้า ฉันควรจะได้เป็นนักเขียนดาวรุ่ง แต่กลับเป็นได้แค่นักเขียนปลายแถว ส่วนเพื่อนฉันอาทีนาเธอคืออัจฉริยะคนใหม่แห่งวงการหนังสือ ฉันหล่าโคตรอิจฉาเธอจริงๆ แต่เมื่ออาทีนาได้จากไป ฉันกลับขโมยต้นฉบับนิยายเรื่องใหม่ของเธอมา และตีพิมพ์ในนามปากกาใหม่ที่ชื่อจูนิเปอร์ซองและหนังสือเล่มนี้แหละทำให้ฉันประสบความสำเร็จ แต่แล้ววันหนึ่งกลับมี account ปริศนามาแฉว่าฉันขโมยผลงานจากเพื่อนตัวเอง ฉันต้องปกปิดแก้ตัว แต่มันกลับทำให้ฉันยิ่งถลำลึกลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอาทีน่าโพสต์รูปตัวเองลงในโซเชียลมีเดียของเธอ บอกว่ากำลังจับตามองฉันอยู่ เธอควรจะจากไปแล้วไม่ใช่หรอ หรือว่าเธอยังมีชีวิตอยู่อาทีน่าบ้าเอ้ยหรือฉันจะต้องทำให้เธอหายไปอีกครั้งหนึ่งเพราะเธอเองก็ชั่วร้ายไปไม่น้อยกว่าฉันหรอก แล้วถ้าเธอลุกออกมาจากหลุมจริงๆแล้วก็ ฉันจะส่งเธอกลับไปใหม่เองอาทีน่าหลิว